นอกจากการเผยแพร่ความรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนชาวเมืองMUKJARแล้ว การสอดแทรกวัฒนธรรมไทยระหว่างการอบรมนั้น สร้างรอยยิ้มและมิตรภาพที่ดี อันเป็นบทพิสูจน์ได้เป็นอย่างดี ถึงความเชื่อมั่นที่ชาวเมืองมีต่อกำลังพลทหารไทยครับ
การอบรมเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนชาวเมืองMUKJAR นอกจากเป็นการดำเนินการเพื่อเผยแพร่แนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นแนวทางการช่วยเหลือประชาชนให้รอดพ้นความอดอยากแล้ว สิ่งที่ได้ดำเนินการควบคู่กันมาโดยตลอดคือ การสร้างความสัมพันธ์อันดี และสอดแทรกวัฒนธรรมไทย เพื่อให้เกิดความไว้วางใจ และเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างกันด้วย อุปสรรคสำคัญสำหรับการอบรมในแต่ละรุ่นนั้น นอกจากภาษาที่ใช้ติดต่อสื่อสารแล้ว วัฒนธรรมของสังคมที่แตกต่างกัน ระหว่างผู้เข้ารับการอบรม และคณะวิทยากร เป็นสิ่งที่ต้องปรับให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพื่อลดช่องว่าง และให้ผู้เข้ารับการอบรมรู้สึกผ่อนคลาย ความเป็นกันเองของคณะวิทยากร และความสนุกสนานของการละเล่นสันทนาการ ถึงแม้บทเพลงที่วิทยากรร้อง จะเป็นสำเนียงเสียงภาษาไทย แต่จังหวะที่เร้าใจและท่าทางที่สนุกสนาน ก็ดึงดูดความสนใจของผู้เข้ารับการอบรมอยู่ไม่ใช่น้อย เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา สร้างความสัมพันธ์และความใกล้ชิดระหว่างกันได้เป็นอย่างดี การเรียนรู้วัฒนธรรมของกันและกัน เป็นการลดช่องว่างของความแตกต่าง และกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ซึ่งคณะวิทยากรทหารไทย ก็สามารถทักทายในรูปแบบวัฒนธรรมท้องถิ่นได้ ผู้เข้ารับการอบรมก็สามารถทักทายและกล่าวคำขอบคุณในรูปแบบของวัฒนธรรมไทยได้ด้วยเช่นกัน สำหรับการสอดแทรกวัฒนธรรมไทยให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้นี้ ร้อยเอกอรรถวิทย์ประภามณฑลหัวหน้าชุดปฏิบัติการจิตวิทยาได้กล่าวว่า
ดีใจครับที่ได้นำวัฒนธรรมของไทย โดยเฉพาะ การไหว้แบบไทยมาทำกิจกรรมสอดแทรกก่อนที่จะมีการอบรมเกษตรทฤษฎีใหม่ให้กับประชาชนในเมืองMUKJAR ปัจจุบันเมื่อทหารไทยเข้าไปในเมืองMUKJAR หากพบกับมวลชนที่เราทำการฝึกอบรม ก็จะเข้ามาทักทาย โดยพวกเขาจะพูดว่าสวัสดีครับ ด้วยสีหน้าที่มีความสุข สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ทหารไทยมีความสุขเช่นเดียวกัน
ภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างของคณะวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรม ไม่ได้เป็นอุปสรรคขวางกั้นความสัมพันธ์อันดีที่มีให้แก่กัน เพราะต่างคำนึงคิดถึงสิ่งที่สำคัญคือ มิตรภาพที่ต่างมีให้แก่กัน และมิตรภาพนี้จะเป็นสะพานที่ใช้ร่วมกันก้าวข้ามอุปสรรคและปัญหาทั้งมวล เพื่อความสงบสุขและสันติภาพที่จะเกิดขึ้นต่อไปในภูมิภาคนี้ พันจ่าอากาศเอกอุดมมากเจริญถ่ายภาพ สิบเอกบรรพตกิ่งก้าน รายงานจากฐานปฏิบัติการMUKJAR เมืองMUKJAR ประเทศซูดาน
แหมดูภาพ